สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพวกเรามาจากรายการสสท Channel
พวกเรามาจากรายการ สสท Channel สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่โดนะครับ อยู่PS ปี2ครับผม
ค่ะพี่ชื่อพี่นิตินะคะ อยู่เพชรปี2เหมือนกันค่ะ
วันนี้พวกเรามารับทำหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการสสท Channel นะครับที่จะพาไปดูกิจกรรมต่างๆ ภายในค่ายทั้งหมด 15 วันวันนี้ครับผม
ว่าแต่ว่าสสทนี่มาแปลมาจากว่าอะไรคะ
อ๋อสทเนี่ยครับเป็นชื่อชมรมเขาเรียกว่าชมรมส่งเสริมสาธารณสุขครับเป็นชมรมที่เกี่ยวกับบำเพ็ญประโยชน์ไปออกค่ายอาสาไปลงชุมชน
อ๋อ
แล้วก็เขาเรียกว่ากิจกรรมที่ต่างๆที่ผ่านมาในแต่ละปีเนี่ยก็จะแตกต่างกัน เช่น ปีที่แล้วเนี่ยเราไปที่ไหนมาครับ
ที่โรงเรียนบ้านคลองลอยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
เราก็จะไปสร้างห้องสมุดไปทาสีรั้วโรงเรียนไป
ใช่
ทำกิจกรรมกับน้องๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นเอกลักษณ์ของชมรมเราก็คือ
ไปลงชุมชนค่ะ
แล้วก็ตรวจสุขภาพของชาวบ้านครับ ซึ่งรับรองว่าปีนี้เนี่ยจะไม่เหมือนปีก่อนๆเนาะจะเป็นแบบ
ใช่แล้ว
จะแปลกใหม่จะสนุกแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนละกันแล้วค่อยไปติดตามใน
ใช่
15 วันที่ถึงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราไปทำอะไรกันก่อนดีครับ
ไปดูบรรยากาศการลงทะเบียนของน้องก่อนนะคะ
โอเคครับตามมาเลยครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปัดมาจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
น้องปัดจากคณะสาธารณสุข
อยู่ปีอะไรคะ
อยู่ปีอะไรคะ
ปีหนึ่งค่ะ
อืม
ปีหนึ่งวันนี้รู้สึกไงบ้างที่จะได้ไปค่ายแล้ว 15 วันต้องอยู่กับเพื่อนต่างคณะ ตื่นเต้นไหม
แอบตื่นเต้นค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าน่าจะสนุก น่าจะมีอะไรให้ทำ
น่าจะมีอะไรให้เขาเรียกว่าประทับใจเนาะกับ
อืม อ่า
15 วันแล้วเคยไปค่ายที่นานขนาดนี้ไหมครับ
แต่ ไม่เคยค่ะ
โอ้ไม่เคย 15 วันเชื่อว่าต้องได้อะไรกลับไปแน่นอนเลย
อืม ใช่ไหม
แล้วก็อีกคำถามหนึ่งทำไมถึงมาสมัครค่ายสท
คิดว่าเป็นค่ายที่น่าจะได้ทำเพื่อสังคมอะค่ะ แล้วน่าจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็เลยมา แล้วอีกอย่างก็คือมีเพื่อนมาด้วย
อ่าฮะ มีเพื่อนด้วย
อืมสวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวนะฮะว่าอยู่ชื่ออะไรแล้วก็อยู่คณะอะไรครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อปามาจาก NS ค่ะ
น้องปาล์มจาก NS อยู่ปีหนึ่งใช่ไหมคะ
NS
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ก็ต้องปีหนึ่งเนาะอ่ะเดี๋ยวถามความรู้สึกน้องก่อนแล้วว่าน้องรู้สึกไงบ้างที่จะได้ไปค่ายทั้งหมด15วันนี้ครับ
ใช่
อ๋อ
ผม
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะท้าทายดีไม่เคยไปมาก่อน
ไม่เคยไป15วันไม่เคยไปเลยใช่
อืม
ไม่เคยค่ะ
ไหม นานมากแล้วก็คิดยังไงถึงแบบมาสมัครค่ายใหญ่สท
ก็อยากหาประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
อืม
ประสบการณ์อ๋ออยากไปบำเพ็ญประโยชน์ใช่ไหมแบบ
อยากรู้ว่าแบบ ใช่ค่ะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อืมดีกว่านอนอยู่บ้านเฉยๆใช่ไหมโอเค
<laughs> ค่ะ
ใช่ได้ AP ด้วยโอเคครับวันนี้เดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันในค่าย15วันโอเคครับขอบคุณครับ
เออ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เย
เย้ ถึงแล้วจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักแต่ว่า
้ เย้
เรายังไม่ถึงที่โรงเรียนบ้านคลองสีฟันแต่ว่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนค้รับพี่ติตี้
ใช่แล ว ตอนนี้อยู่ที่อนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมืองค่ะ
แล้วน้องๆเขามาทำอะไรกันเอ่ย
ก็ตอนนี้จะมาแวะสักการะพ่อขุนผาเมืองก่อน
เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับน้องๆนะก่อนที่จะเข้าไปบำเพ็ญประโยช้น์ที่
ใช่แล วค่ะ
โรงเรียนบ้านคลองสีฟันนะเดี๋ยวเราพาไปดูภาพบรรยากาศดีกว่าว่าน้องๆเขาเป็นยังไงกันบ้างโอเคครับตามมาเลยครับผม
ใช่แล้ว เย้
เย
เย้
กลับมาพบกับ้พี่โดกับพี่ติตี้แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยพี่ติตี้
ค่ะ โรงเรียนบ้านคลองสีฟันค่ะเย้
จังหวัดเพชรบูรณ์จากเมื่อกี้เนาะที่นั่งมาจากอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมืองสักประมาณครึ่งชั่วโมง
อ่า
แล้วก็มาถึงที่โรงเรียนแห่งนี้จะบอกว่าบรรยากาศดีมาก
ใช่
ฝนตกนิดหน่อยครึ้มๆแดดไม่ร้อนโอเคเลย
วันนี้ ใช่แล้วค่ะ
ต้นไม้เยอะมากตอนนี้น้องๆกำลังไปไหนครับ
น้องๆกำลังรอเพื่อที่จะเข้าไปในห้องพักกันค่ะ
ไปเก็บของเนาะส่วน
ใช่
มาถึงแล้วปุ๊บ กิจกรรมวันแรกที่เราจะเจอกันที่ค่ายแรกที่โรงเรียนบ้านคลองสีฟันจะเป็นยังไงอยากให้ทุกคนลองติดตามไปพร้อมๆกันนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันนะ
ค่ะ
สวัสดีครับช่วงตอนนี้เป็นกิจกรรมที่น้องๆนะครับได้แบ่งตามสายแล้วก็ไปลงชุมชนเพื่อเป็นการทักทายชาวบ้านเมื่อน้องๆมาถึงที่โรงเรียนบ้านคลองสีฟันแล้วนะครับก็คือตอนนี้เป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองเดี๋ยวเราตามไปดูแล้วกันว่าบรรยากาศที่น้องๆทักทายกับชาวบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับตามเลยครับผม เดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเพลงนะคะ PHP 1ค่ะ
น้องเพลงพีเอสปีหนึ่งครับมาวันนี้มาลงชุมชนเป็นครั้งแรกเคยมาลงแบบนี้หรือเปล่าแบบเคยเข้าค่ายอะไรแบบนี้ไหม
เคยค่ะ เคยเป็นค่ายเล็กของสสธเนี่ยนะคะ
เป็นค่ายเล็กฝึกไงบ้างตื่นเต้นไหมที่จะแบบมาหาพ่อหักแม่หัก
ค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าค่ายใหญ่เนี่ยไม่เหมือนกับค่ายเล็ก เพราะว่าค่ายเล็กเนี่ยไม่ได้มีพ่อฮักแม่ฮัก แต่ว่าครั้งเนี้ยคือแบบมีพ่อฮักแม่ฮักก็แบบรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็แบบรู้สึกดีใจด้วยเนี่ย
เพราะว่าครั้งนี้เราต้องมาอยู่กับเขาเลยใช่ไหมแล้วที่ผ่านมาได้คุยอะไรกับพ่อเขาไหมบ้าง
ค่ะ
เล่าให้เพื่อนฟังหน่อย
ก็ได้คุยก็ถามค่ะว่าแบบว่าพ่อแม่อยู่บ้านกันกี่คนค่ะแล้วก็แบบว่าทำอะไรกันอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมีลูกไหมลูกแบบเหมือนแบบได้กลับมาหาช่วงเทศกาลบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รบกวนพ่อแม่ว่าเดี๋ยวจะมาอยู่ด้วยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
โอเคครับ อันนี้เป็นบ้านหลังถัดมานะครับ จากหลังเมื่อกี้ก็เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวก่อนละกันว่าน้องเขาชื่ออะไรนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อทันสิน มงคลสมุทรครับ ชื่อเล่นชื่อทันมาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
ทีนี้พี่ขอถามน้องกันนะว่ารู้สึกไงบ้างที่ได้มาลงชุมชนครั้งแรก
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีนะครับ ที่ได้มาลงชุมชนพร้อมพวกพี่ครับ แล้วก็มาได้เรียนรู้วิถีของชาวบ้านในวันนี้ครับผม
ครับแล้วเมื่อกี้เราได้คุยอะไรคุณยายเขาบ้างครับแบบทักทายแบบไหนบ้างที่เราคุยกับคุณยาย
อ๋อ ก็ถามสารทุกข์สุขดิบของคุณยายครับ ว่าคุณยายเป็นไงบ้าง
ครับ
อยู่บ้านกับใคร แล้วก็ ว่างๆคุณยายทำอะไรบ้างประมาณนี้ครับ
อือหือ สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่โดกับพี่ติตี้อีกครั้งนะครับในวัน
สวัสดีค่ะ ติตีค่ะ
เช้าวันที่2วันนี้เมื่อวานผ่านมา1วันแล้วสำหรับค่ายใหญ่สทเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รอยยิ้มชุมชนรอยยิ้มสท58
ใช่แล้ว
เป็นไงบ้างพี่ติเมื่อคืนกี่โมงเนาะ
โอ้โหก็ค่อนข้างดึกอยู่นะคะ <laughs> ใช
ประมาณ5 ทุ่มน้องก็อาบน้ำน่อนแต่
ใช่
ตอนเช้าตื่นมาตอนเช้าเนี่ยน้องได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้ตักบาตรด้วย
ใช่
บาตรแล้วกินข้าวเช้ากันพร้อมกับพิธีเปิดที่บริเวณอเนกเนาะเดี๋ยวเรามีภาพบรรยากาศมาฝากกันแต่ตอนนี้
ใช่ อ่ะ
เป็นการลงสายงานครั้งแรกวันแรกในช่วงเช้าของน้องกันก็จะมี่
ใช
สองอย่างพี่ตีมีทั้ง
ใช่ ก็จะเป็นของผู้ชายก็จะเป็นลงไซต์ก่อสร้างนะคะโอ้โห
ผสมปูนแบกปูนหนักๆกันไปแบบแมนๆเตะบอลกันครับ
อ่าหนักๆกันไป
แต่ส่วนของผู้หญิงครับผม
ก็
งานเบาๆ
ทาส
หนักๆแอบหนักน้อยๆเป็นทาสีขัดสีสนามเด็กเล่น
ี อ่า อ่า ใช
เนาะ
่
ก็เดี๋ยวเราพาไปดูภาพบรรยากาศแล้วกันว่าน้องๆเนี่ยเขาทำงานขมักเขม้นกันแบบไหนบ้างโอเคครับงั้นตามเลย
โอเค ตามมาเลยค่ะ
โอเคครับพี่ตีตอนนี้ครับเราพามาพบกับบุคคลคนหนึ่งที่สำคัญสำคัญเราคือถ้าไม่มีพี่คนนี้แล้วเนี่ยค่ายเราจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนั่นคือ
ค่ะ ใช่แล้ว
พี่เจมประธานค่ายชมรมสทนั่นเอง
เอ
สวัสดีครับเดี๋ยวให้
แนะนำตัวดีกว่าอ่าแนะนำตัวใหม่อ่าแนะนำตัวดีกว่า
แนะนำตัวกับ
แนะนำ
อ่า
น้องๆนิดนึง
ตัว
อ่าอ่าอ่า
พี่ชื่อพี่เจมส์นะครับเป็นเด็ก
อ่า
TH ปี2เป็นประธานค่ายชมรมส่งเสริมสาธารณสุข
อ่า เอ
โอเคเย่
อ่า
อยากจะถามพี่เจมส์ว่าวันนี้พี่เจมส์รู้สึกยังไงบ้างกับค่ายนี้ที่ได้ จัดโครงการขึ้นมาแล้วพาน้องๆมาออกค่ายในครั้งนี้ครับ
ก็อย่างแรกคือรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือโรงเรียนแล้วก็ชุมชนบริเวณโดยรอบ
ฮะ
อื
แล้วก็รู้สึกดีที่แบบได้สร้างโอกาสให้กับน้องๆที่เป็นเด็กมหาวิทยาลัย
ม อ่า
โอเครอ
เออ
ในชุมชนเมืองเนี่ย
เลย
เออ
ได้มาลองทำอะไรที่แบบไม่เคยได้ทำอย่าง
อ่
ฮะ
ข้างหลังเนี่ยเห็นน้องๆจะได้เห็นน้องๆทำแบบ
า
ผสมปูนซึ่งถ้าหากว่าไม่มาค่ายนี้รับรองเลย
อืม
ครับผม
ว่าคงไม่ได้ทำ
ใช
คงพลาดโอกาสคือใคร
คง่พลาดโอกาสสำคัญ
ถ้าไม่ได้มาค่ายสสธเนี่ยคือจะพลาดมากคือจะไม่ได้ลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อน
อ่า ใช่แล้ว ใช
ใช่
แล้วก็วันนี้เรามีแผนที่จะให้น้องๆทำอะไรบ้างครับ
่
อ๋อแผนในวันนี้ก็คือถ้าเป็นน้องผู้ชายส่วนใหญ่ก็คือจะก่อสร้างห้องสมุดตามที่เราจะมาสร้างให้โรงเรียนคือไอ้โล่งๆตรงนี้
อืม อ่า
มันจะกลายเป็นห้องสมุดตอนเราจบค่าย
โอ้โหเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าภายใน15วันเนี่ยห้องสมุดจะเกิดขึ้นได้จริงไหมครับผม
อ่าออกมาสวยงามแค่ไหนอ่า
แล้วก็แผนที่2คือเป็นการปรับปรุงโรงเรียนทำให้โรงเรียนดูสวยสดใหม่ขึ้นอย่าง
ครับผม
วันนี้มีทาสีโรงเรียนทาสีสนามเด็กเล่นใช่
อ่าฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้น้องสำหรับงานในกิจกรรมวันแรกนะพี่ติเดี๋ยวเราพาไปดูภาพบรรยากาศรวมๆแล้วกันว่าวันนี้เนี่ยน้องๆได้ทำอะไรกันบ้างเนาะก็วันนี้ขอบคุณพี่เจมากนะครับผมขอบคุณครับ
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับก็ ตอนนี้เป็นกิจกรรมที่น้องได้ไปลงชุมชนมาแล้วไปอยู่กับพ่อฮักแม่ฮักเนาะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกน้องกันว่าตอนที่น้องกลับมาจากบ้านพ่อฮักแม่ฮักเนี่ยน้องรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวแล้วก็เล่าให้พวกเราฟังนะครับ
โอเคค่ะ
เอ่ ชื่อไมค์นะคะ ดีทีไปบ้าน144ของบ้านแม่หวังมาค่ะ
เป็นยังไงบ้างที่ได้ความรู้สึกได้ที่ได้เข้าไปหาพ่อฮักกับแม่ฮักครับผม
ตอนแรกก็รู้สึกแปลกๆประหลาดใจแล้วก็แต่ก็รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะเพราะว่าได้รับการต้อนรับอย่างดีมากๆเลยค่ะ
แล้วได้ไปทำอะไรที่บ้านพ่อฮักแม่ฮักบ้างครับ
ก็ไปช่วยเขาไปช่วยทำอาหารแล้วก็เขาก็จะถามสอบถามเกี่ยวกับแบบเกี่ยวกับการเรียนของเราอะไรอย่างนี้เพราะว่า
อืม
ลูกสาวเขาก็อยู่ในวัยประมาณนี้เหมือนกันค่ะก็ไปช่วยสอนการบ้านให้น้องให้ลูกของเขาอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะประมาณ
แล้วเราได้ทำอาหารกับแม่ฮักกับเขาไหมหรือว่าเขาทำให้เราเลย
อ๋อช่วยเขาเป็นแค่ลูกมือค่ะช่วยแบบหั่นผักอะไรหั่นหมูอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วประทับใจอะไร ที่สุดที่ได้ไปในครั้งนี้ครับครั้งแรกเลยเนี่ย
รู้สึกประทับใจกับการต้อนรับของเขาจริงๆค่ะเขาเหมือนเห็นเราเป็นลูกจริงๆอะค่ะ ค่ะ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับก็วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับพี่ติ
ค่ะ วันนี้ที่สามแล้วค่ะ
วันที่ 3แล้วเช้าวันที่3เมื่อเช้าน้องตื่นกี่โมง
ตื่นตี 5 ค่ะ
น้องตื่นตี 5มาทำเวรทำข้าวแล้วก็ตอนนี้ ทำข้าวเสร็จแล้ววันนี้กลุ่มที่5ทำกับฝ่ายโพทำกับข้าวมีอะไรบ้างครับพี่ติติรู้ไหม
ใช่ ก็มีหัวไชโป๊ผัดไข่
ผัดหัวไชโป๊ผัดไข่
แล้วก็ ต้ม
เดี๋ยว
จืดอะไรนะ
ดูแป๊บนึงนะ
อะไรนะ อะไรนะลืม
ต้มจืดเต้าหู้สาหร่ายแล้วก็น้ำพริกกะปิ
เออ ใช
โอ้เมนูนี้น่ากินมากเลยเดี๋ยว
่โอ้โห ใช่ใช่
เราลองไปสัมภาษณ์กลุ่มที่เขาทำอาหารดูหน่อยว่า เขาทำไมถึงทำเมนูนี้แล้วก็เป็นไงบ้างโอเคตามผมมาเลยครับ
เออโอเค อ่า
ตอนนี้เรามาอยู่กับน้องๆกลุ่ม5ครับน้องๆกลุ่ม5นี่อยู่ ชื่อว่าอะไรครับบ้าน จำได้ไหม
จำชื่อบ้าน
จำอะไรนะ
ยอยทั้งเซต
ยอยทั้งเซตโอเคกลุ่ม 5ทำกับข้าวใช่ไหมวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับนำเสนอหน่อย
เออเอออ่า
วันนี้เป็นเมนูอะไรเนี่ยอะไรวะ หัวไชโป๊ผัดไข่
อ่าอะไร
อ่า ต้มจืดหมูสาหร่าย สองอย่างนะครับอันนี้ special นิดนึงอันนี้ทำเองเฉพาะกลุ่มมันเป็นแบบสูตรลับเฉพาะกลุ่มห้าเอาไปจิ้มกับ
อ่า
คิดว่าเพื่อนๆจะกินอาหารอย่างอร่อยไหม
มะม่วงครับ ก็อร่อยครับหมด
มั่นใจ
ทุกวันหมดทุกวัน
100%
แน่นอน
เทหมดนี่เททิ้งหรือว่า
หมดนี่หมดเข้าบุงเออ
โอเค วันนี้ก็อาหารก็หน้าตาน่ากิน
ครับ
อ่
เนาะเดี๋ยว
ครับ
า
เรา มาดูกันว่า คนทางค่ายเนี่ยจะท้องเสียหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคขอบคุณน้องๆกลุ่ม5
อ่า
ครับครับ
มากนะครับ
สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้มีเปลี่ยนพิธีกรใหม่นะคะเป็นพิธีกรผู้ชายค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อบอมเบย์ครับ
นี่พี่บอมเบย์ค่ะวันนี้จะมาทำหน้าที่แทนพี่โดค่ะ
ครับ
โอเคค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ หก
แม่มา
วันที่6ของค่ายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่วันที่6
ก็วันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะพี่บอมเบย์
วันนี้มีกิจกรรมตรวจสุขภาพครับ
อ๋อวันนี้มีตรวจสุขภาพใช่ไหมคะก็
ที่บ้าน ครับผมดูบรรยากาศข้างในดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับโดยมีน้องกิจปีหนึ่งดำเนินกิจกรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
ตามมาเลยค่ะ สัมภาษณ์น้องพิมพ์แล้วกันอาจจะมาสัมภาษณ์น้องปีหนึ่งนะคะว่ารู้สึกยังไงที่ว่าได้มาทำตรงนี้
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะเพราะว่าปกติก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนก็เป็นครั้งแรกที่แบบได้มาลงชุมชนได้เจอชาวบ้านเยอะๆแล้วก็ได้แบบว่ามาลองตรวจสุขภาพให้คนในชุมชนค่ะ
โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่โดกับพี่จิติทั้งในงานสสธ Festival เย้โหพี่จิติตอนนี้ร้อนมาก
ใช่
ทำไมถึงร้อน ข้างหลังเรามีกองไฟซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของงานเลยเนาะรอบกองไฟวันนี้ งานสสธ Festival เรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ก็จะมีข้างหน้านะคะ ก็จะมีการรำวงย้อนยุค ข้างขวามือก็จะมีซุ้มกิจกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แม่น้ำเปล่าหรือว่าล้วงไข่ได้รางวัลนะคะ เราก็จะมีรางวัลเยอะแยะมากมายเลยค่ะให้
ตอนนี้คนมาคับคั่ง
ใช่แล้ว
โดยเฉพาะซุ้มรำวงเนาะถ้าสังเกตได้เสียงเพลงดังมาก แล้วก็พ่อแม่เนี่ยมารำเยอะมาก
ใช่แล้วค่ะ
บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราสองคนจะเป็นทำหน้าที่เป็นพาไปดูบรรยากาศในวันนี้ครับ ตามมาเลยป้าเย่
ค่ะ
ครับตอนนี้เรามาถึงจุดขายบัตรแล้วก็เป็นจุดที่ขายเสื้อเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาทำอะไรกันบ้าง อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ขายเสื้อค่ะ
ขายอะไรนะ
ขายเสื้อขาย
เสื้อนี่เป็นเสื้ออะไรเอ่ยลองโฆษณาหน่อยสิ
โฆษณาที่พี่ปอ เป็นเสื้อยืดค่ะของชมรมสสทของเรานะคะ
ตัวเท่าไหร่ครับ
120 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ไม่แพงเลยเนาะถ้า
เนื้อดีมาก
<laughs> โอเคเนาะมาตรงนี้บ้าง ตรงนี้ทำอะไรกันเอ่ย
ขายบัตรค่ะ
บัตรอะไรครับ
บัตรเล่นเกมนะคะเรามีทั้งหมด2ซุ้มค่ะมี
อ๋อ
ค่ะโดยที่นะคะพี่ออยบัตร1ใบราคาเท่าไหร่คะ
1ใบ10 บาทค่ะ
3ใบเท่าไหร่คะ
20 บาทเท่านั้นค่ะ
3ใบ20 บาท ตอนนี้มีผู้คนเข้างานมากี่ล้านคนแล้วครับ
บอกเลยค่ะหมดไป3ปึกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
หมดไป3ปึกแล้ว แสดงว่าคนมันเยอะมากแน่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในซุ้มเนี่ยน้องๆเขาจะเล่นกันสนุกแบบไหนบ้างตามเลยครับ หน้าซุ้มที่2ซุ้มแรกดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันว่าเขาเล่นเกมยังไงบ้าง สวัสดีครับ อันนี้ซุ้มอะไรเอ่ย
ซุ้มแม่นอัพเปล่าค่ะ
แม่น้ำเปล่า
แม่น้ำเปล่า
เล่นแม่น้ำเปล่านี้เล่นยังไงครับน้องเพลง
จะมีลูกปิงปองใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีแก้วก็คือว่าให้ได้ลูกปิงปองกับโต๊ะค่ะ แล้วก็ให้ลงกับแก้ว ให้ทดสอบความแม่นว่าเราจะได้ลูกปิงปองเนี่ยให้ลงแก้วได้ไหมถ้าสมมุติว่าไม่ได้ถ้าไม่ลงเลยอย่างเงี้ยก็ได้ของรางวัลเหมือนกัน รางวัลก็จะไล่ระดับตามไปสมมติว่าถ้าได้ลงหนึ่งลูกก็จะได้ของสองอย่าง ถ้าลงสักสองลูกก็ได้สามอย่าง ถ้าลงสามลูกก็ได้สี่อย่างประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อโอเคครับ
จะไล่ระดับ
ครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ซุ้มที่2นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นเกมอะไร สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องแคร์เดี๋ยวพี่สัมภาษณ์หน่อยนะ นี่คือซุ้มอะไรครับ
ซุ้มตักไข่ได้รางวัลค่ะ
เล่นยังไง
ก็บัตรหนึ่งใบนะคะ จะตักไข่ได้หนึ่งใบค่ะ ก็เราก็จะมีรางวัลเป็นมี5หมายเลขใช่ไหมคะแบ่งตามเป็นรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ค่ะโดยหมายเลขที่5เนี่ยจะได้รางวัลใหญ่ก็ไข่ทุกใบก็จะได้รางวัลค่ะ
อ๋อคือเอาอย่าง
ก็ออกไปแล้ว
หมดแล้ว
ยังไม่หมดยังเหลืออยู่
อ๋อยังเหลืออยู่ถ้าใครที่ยังสนใจหรือว่าอยากได้เนี่ยก็สามารถเล่นได้เนาะ ตอนนี้นะครับนี่ผมอยู่ที่ซุ้มสุดท้ายของเราเป็นซุ้มบริจาคเสื้อผ้าเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องกันว่าเขาทำอะไรกันบ้างเนาะน้องออยครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะ อันนี้คือเราทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยทำอะไรอยู่
อันนี้จะเป็นซุ้มบริจาคค่ะ ใช่ก็จะแบบว่ามีสิ่งของที่เรานำจากมอเนี่ยนำมาให้ชาวบ้านที่นี่นำมาให้พ่อแม่ที่นี่อะค่ะ เป็นเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียนแล้วก็รองเท้าอะไรอย่างกระเป๋า
อ๋อ คือถ้าอยากได้มาเมื่อไหร่ก็มีได้เลยอยากได้แบบไหนไซส์
ใช่ค่ะหยิบได้เลยฟรี
S M L เอาไปหมดได้เลย
เอาไปหมดได้เลยค่ะ
อ๋อแล้วมีอะไรบ้างครับน้องออยยกตัวอย่างให้พี่ดูหน่อย
ก็จะมีเสื้อค่ะ ตรงนี้เสื้อ ตรงนี้จะเป็นกางเกงแล้วก็อันนี้จะเป็นกระเป๋า
มีเสื้อ
แล้วก็รองเท้าแต่ว่าตอนนี้กระเป๋าหมดแล้ว
กระเป๋ารองเท้า โอ้
หมดเร็วมากเลย
แสดงว่า มีคนมาเยอะมากเนาะ
เยอะมากค่ะพ่อแม่ให้ความสนใจเยอะมาก
ดีจริงๆเนาะชมรมนี้นะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับพี่ติตี้
วันนี้วันที่ 13 ของค่ายแล้วค่ะ
วันนี้วันที่
วันที่ 14
14 ไม่ใช่ตื่นหรือยังวันนี้วันที่
อ่า
14ของค่ายก็ผ่านมาแล้ว14วันข้างหลังนี้คืออะไรเพื่อนรู้ไหม
ใช่ ข้างหลังนี้คือ
เป็นห้องสมุดตามรอยพระราชบิดาของชมรมส่งเสริมสาธารณสุขมหาวิทยาลัยมหิดลที่เราชาวค่ายเนี่ยได้ร่วมกัน
มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
สร้างขึ้นมากับมือของเราเอง
ใช่แล้วค่ะ โอ้โห ออกมาสวยงามมากเลยนะคะ แบบลวดลายสวยมากเลยค่ะ
น้องก็เราอยู่ด้วยกันมา15วันก็วันนี้ก็ใกล้วันสุดท้ายแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนขอบคุณพี่ๆชาวค่ายเนี่ยที่ได้ร่วมกันจัดตั้งค่ายนี้ขึ้นมานะครับ
อ่า ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณน้องๆนะคะ ที่มาร่วมสร้างประสบการณ์ที่ดีที่โรงเรียนแห่งนี้ แล้วก็ มา
ทำให้ค่ายสท58ครั้งนี้เป็นครั้งที่ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าไม่มีน้องๆเนี่ยค่ายก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยก็
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
สำหรับพวกเราสองคนก็ปฏิบัติหน้าที่มาพอสมควรเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะ